เจ้า Civic FC มาจัด fitment ด้วยชุดโช้คน้องใหม่ Profender Fit Z นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า Civic FC ตัวนี้ หลังจากติดตั้งไปแล้วจะได้ fitment ทรงไหน การขับขี่เป็นยังไง เดี๋ยวไปลองกันนะครับ สวัสดีครับ พบกับปั๊มอีกแล้วนะครับ วันนี้กับสอเซอร์วิสแม็กไทยช็อป Hatyai นะครับ วันนี้เรามีอะไรดีๆมาเสนอให้ดูนะครับ เจ้า Civic FC ตัวนี้นะครับ วันนี้จะมา fitment การจัดทรงกันด้วยชุดโช้คชุดใหม่น้องใหม่ Profender นะครับ เรามาดูโช้คกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง โช้ค Profender นะครับ คุณสมบัติพิเศษเลยที่มาแรงแซงทางโค้งสำหรับ Profender ก็คือ กระบอกใหญ่มากนะครับ กระบอกกว้างถึง 52 มิล ลูกสูบใหญ่ที่สุดในตลาดนะครับ 42 มิลนะครับ ตัวนี้สามารถปรับนุ่มแข็งได้ 16 ระดับ ทุกระดับเห็นผลนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำออกมาเยอะนะครับ โช้คหลังเหมือนกันปรับได้ 16 ระดับ แกน 14 มิล ตัวนี้จะให้ความนุ่มนะครับ นุ่มและ firm เบอร์ปรับจะอยู่ที่หูโช้คล่างนะครับ ไม่จำเป็นต้องรื้อโช้ค อยากจะปรับเบอร์ก็แค่ก้มเข้าไปปรับนะครับ ปรับง่ายๆ เพียงแค่คุณบิด ก็จะดังแกรกแกรกนะครับ แกรกทุกแกรกเห็นผลจริงๆนะครับสำหรับ Profender เดี๋ยวมาดูสปริงกันต่อนะครับ สปริงของ Profender เนี่ยเป็นสปริงทรงโอ่งนะครับ ถามว่าทรงโอ่งมันให้อะไรมันให้ความนุ่มนะครับผม ค่า K ของเขาน่าจะอยู่ประมาณ 3 นะครับ ตัวนี้จะให้ความนุ่มเลย แล้วจะบอกทริคนิดนึงก็คือการจัดทรงรถโหลดนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ camber ตัวนี้จะเอามาปรับองศาล้อหลังนะครับ เพื่อที่ว่าล้อส่วนใหญ่ที่เราเห็นรถโหลดจะกินยางหน้าในกันนะครับ แต่เมื่อเราได้เจ้า camber ตัวนี้มา เราก็สามารถตั้งค่า camber ได้ การกินในก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า Civic FC ตัวนี้ หลังจากติดตั้งไปแล้วจะได้ fitment ทรงไหน การขับขี่เป็นยังไง เดี๋ยวไปลองกันนะครับ ครับตอนนี้เรา จัด ทรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังมา test feeling กันอยู่ แต่สภาพอากาศวันนี้ไม่ค่อยเอื้ออำนวยกันเท่าไหร่เลย ฝนตกปล่อยๆทำความเร็วอาจจะไม่ได้นะครับ feeling
นิ่มแบบแน่นๆนะพี่น้อง
อันนี้เราขับกันอยู่ประมาณ70นะครับ feeling นี่ถือว่าดีเลยครับ นุ่ม เดี๋ยวเราจะลองขึ้นสะพานกันดูนะครับ
ได้ ก็ยังมีดีดบ้างนะ
ลอยต่อคอสะพาน รู้สึกว่าเนียน
นิ่งเลยทีเดียวจึ๊บ
แต่ตอนนี้ข้างหลังเราปรับเบอร์6กันอยู่ ไม่โยนเลยครับ ไงบ้างครับน้องมอสกับราคา 27,500 บาท
คุ้มครับ มันนิ่ม ไม่กระชาก
ถ้าเทียบกับตัวที่เราใช้อยู่ แต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้นะครับว่าตัวอะไร แล้วมาลองเทสตัวนี้
ก็เหมือนตัวที่มอสใช้อยู่ก็จะ มันจะย้วย แต่พอมาลองนั่ง ของ Profender อะ มันนุ่มแบบ แน่นอะครับ
เดี๋ยวเราหาถนน
ไม่ย้วย
ไม่ย้อยเนาะ ตอนนี้เราเทสกันอยู่ที่เบอร์หน้า8หลัง6นะครับ
Sorry ass DJ.
ร้อยความเร็วที่100 กว่านะคะ ตอนนี้ ได้ ก็ยังมีดีดบ้างนะ